ทุกคนตอนเย็นเราเพิ่งลงคลิปไป ชุดพี่หลามแนปปี้ที่มันเป็น5 นาทีใช่ปะ นั่นแหละ เปิดเสียงแป๊บนึง มันเบาเกินไป ไม่รู้ว่า เรา ดูตอนนี้ เราจะมา ทำ เขาเรียกทำอะไร รีวิวรหัสตัวเองเลย รหัสตัวเองไม่ได้เป็นอะไร ไม่รู้ว่าเป็นของ อะไรนะ นี้ ใส่ ใส่ หัวแคนโทรมา ไปไหนหมดวะ ไม่รู้ว่าตัวเองชื่อแล้วเนี่ย แคน เป็นอะไรก็ไม่รู้ อะไรหัวลอยโอ้หัว ที่เปลี่ยนชุดเป็นฉลามก่อน ฉลามหัวแคน นี่ดู ดูตรงนี้ก็น่าดู เจ เจ ดีดี เรื่อง ตรงนี้ก็ ดีดี ที่อยู่ภาษา คืออะไร เป็นที่เหลือ ดู คนไม่มีไฮออนลิ้น ที่จะพาไปดู แคนระหว่างเรา ประมาณ 5 6 คน นี้อะไร แคน ที่ เป็นที่อะไรกันเนี่ยทุกคน มันคือลูก คนนี้คนเนี้ย เป็นลูกของ คนเนี้ย แคน อะไร เป็นลูกของคนพ่อลูก เขามาอยู่ไหน จะเป็น คนหาคน แม่ คนที่เราก็ ได้ละ My God เมื่อไหร่พี่มันจะตกวะ โอ้ยชอบหาจะตกวะ ไม่รู้เป็นยังไง ไม่รู้เป็นยังไง แป๊บหนึ่งนะลืมเลยพี่คนนี้ที่เป็นรองแคนเนี้ย ก็เป็นวัยรุ่นคนนะก็ ดู นะ ที่พกสไตล์เวท แป๊บนึง แป๊บนึงค่อยบอก อย่าเฝ้า
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
แป๊บนึงนะ ไปก่อน ขอตาล่าก่อน ผ่าน นี้เราก็ยังลิ้นเรื่อยๆฟาร์มแป๊บนึง ฟาร์มแป๊บ นั่นไงว่าแล้ว มีปืนที่ต้องการเยอะ เสียงมันน่าจะ ไม่น่าจะชัดมาก ไปเล่น นะ คุณก็ กระตุก เปลี่ยนคือ โอ้ย เอาเสียงเปียก อาชิ อาชิ ยังเป็นคุยกันไม่เลย จึ๊บ โอ้ย เอา แต่พี่จำได้ว่าเสียไม่ใช่เหรอ ไม่เป็นไร ไปทำไม โอ้ย นี่อะไร แป๊บ กระสุนมัน รอให้มันมีอะไร กระสุนชันเต้ โอ้ย อันนี้หน่อย ไม่เป็นไร ไม่มีปัญหา ตอนเย็นก็ ตอนเย็นทำการอัดคลิปเลย ไปไหน ไปดูกัน ฟังแบบโอ้ยมันเย็นมาก เย็น หนังร่วง ป้อ ชื่อ โอ้ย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  โอ้ย ทำไมเขาต้องเรียกโควิด -19 เรียกโควิด -19 ไม่ใช่หรอ พูดให้เพราะนี้หรอ แล้วก็ ของมันจะเยอะๆหน่อย เสียงอะไรไม่เท่าเสียงของคุณเลย พูดเบานิดนึง ไม่อยากพูดเสียงดัง เดี๋ยวลำโพงแตก โอ้โห จะได้ที่หนึ่งหรือเปล่า ก่อน โดดลงบ้านอาจารย์ อยากได้เกาะเสียงอ่ะ ไม่มีเลย อาชุบอาชุบอาชุบ เขาไปแล้ว น่าจะวิ่งไปแล้ว สลับสับปืนยิงจริงๆ ได้ละ1 เหรียญ เป็น5 เหรียญ ซื้อ ซื้อ พูดอะไรโอ้ ว้าวยาโบ เข้าวงก่อน เข้าวงเหรอ อยู่นู่น ไปแล้ว ไม่อยู่แล้วจ้าเพื่อน เราวิ่งรอเขาไปไม่ตายหรอก ชุบ เดี๋ยวไปชุบเพื่อนตรงนู้นข้างหน้า มีตู้แลกของอยู่ เดี๋ยวโอเคดึงไม่ทันไม่เป็นไร มาเร็วมานี่
ตามมา มุ่งหน้าไปยังเขตปลอดภัย
มาแล้วเขากำลังวิ่งย้อนกลับไปเพื่อไปอะไรนะ เรียกอะไร ไปใช้เครื่องดีเด้อ ว้าว มาแล้ว ฝากทำมันหน่อยบ้าง แหละ มันคืออะไร โอ้ตาล่าอย่างเกลือ มันจะเกลืออะไรขนาดนี้ ระเบิดหนึ่งลูกว่ะ โอ้ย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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย วงไปที ขอ ชิด ดันไป เดี๋ยวเราดักวงนี้ก่อนนี้ก็ อุ้ยไม่เกลือนะแบบนี้ เล็กส่งพระเจ้ามา เล็กส่งพระเจ้ามา ทำเลย มันทำ ดีจริงๆของดีดี มีเพลงจะร้อง อัพเลยอัพเลย อัพไม่อัพ ไม่อัพหรอ โอ้ ถ้าเราจะเกิดอยากยังไงไปแล้ว นี่ขอเพลง อยู่ข้างบนมันหมดเลย อย่างคือมันไม่จะ